การงานสูงนะครับแล้วก็คิดว่าในพื้นที่ อุตสาหกรรมสหรัฐนครหลวงนั้นน่ะตู้ ATM มันอยู่ในที่ที่เปลี่ยวแล้วก็สามารถดำเนินการได้ประกอบกับตัวเองก็มีพฤติการในการติดเงิน จากการเล่นการพนันเยอะแล้วก็คบคิดกันสองคนนี้เป็นเป็นคู่เขยกันนะครับเป็นเป็นคู่เขยกันแล้วก็คบคิดกันที่จะทำการลักทรัพย์นั้นรายละเอียดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนในการติดตามตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ทีมงานของท่านรองเมธีท่านรองกรเอกก็ได้สั่งให้สืบสวนติดตามอย่างต่อเนื่องจนมาประสบความสำเร็จนะครับเราเรามีแนวทางการสืบสวนติดตามจับกุมกลุ่มคนร้ายเดี๋ยวจะให้ท่านรองสมบัติ
การการงัด ตู้ ATM จำนวนมากนะครับ ทางพหนึ่งนะครับ โดยท่าน ผู้จัดการและท่านรองผู้จัดการทั้งหมดนะครับ ให้ความสนใจครับได้มีการเรียกประชุมกัน แล้วจนกระทั่งเรา เราได้ไปที่เกิดเหตุในวันที่ สิบสาม คืนที่คืนสงกรานต์วันที่ สิบสาม ต่อเนื่องกับวันที่ สิบสี่ ครับเหตุเกิดประมาณตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งห้าสิบสี่ครับ ก็จากการที่ไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็เราตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ได้ภาพของ รถมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยนะครับเราก็ดำเนินการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ ตรวจสอบผู้ที่ครอบครองทั้งหมดนะครับเราก็ได้บุคคลต้องสงสัยมานะครับ ก็เราก็สืบเนื่องใช้เวลาประมาณเดือนนึงครับก็จนกระทั่งเราก็ทราบว่าบุคคลทั้งสองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำผิดครับก็เลยดำเนินการเอาตัวมาทำการ สอบสวนนะครับแล้วก็ทั้งสองคนก็ให้การรับสารภาพโดยดีนะครับแล้วก็ รับว่า นายชาติเนี่ยเป็นคน ต่อไฟ ใช้ตู้ ATM ข้างๆเนี่ยเป็นของธนชาติเนี่ย ต่อไฟมาเพื่อใช้ในการที่จะ ให้ นายนายถาวรเนี่ยใช้ลูกหมู ต่อไฟลูกหมูตัวนี้ต่อไฟแล้วก็ใช้ตัดนะครับ ตัดไอ้ไอ้ กล่องที่อยู่ด้านในนะครับออกมาทั้งหมดได้มาสี่กล่องนะครับ
สองชั่วโมงตัดสินใจทำ ตัดตัดสินใจที่จะทำ ไม่ได้มีการวางแผน เครื่องมือก็ที่มีเราอยู่ที่ที่เราเป็นช่างอยู่แล้ว และเดินผ่านประจวบกับวันที่ สิบสามเดินผ่านตู้ ซึ่งอยู่ไม่ไกลบ้าน และเห็นมันเงียบ ก็เลยลงมือทำโดยหลอกกับลุงเขามาตัดสายไฟให้